สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ IT Channel นะครับผมอยู่กับผมสมรัก IT นะครับ ก็เนื่องด้วยช่วงนี้นะครับ อยากให้ทุกคน ระวังนะครับ เรื่องมัลแวร์ก็ดีนะครับ ไวรัสก็ดีนะครับผม ก็คือวันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับไวรัสนะครับผมว่าไวรัสแต่ละประเภทแต่ละชนิดเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มันอันตรายร้ายแรงขนาดไหนนะครับผม อย่างแรกเลยผมขอแนะนำไวรัสตัวแรกก่อนเลยนะครับผม เป็น ไวรัสซ่อนโฟลเดอร์หรือว่าซ่อนไฟล์นั่นเองครับผม หรือเรียกง่ายๆสั้นๆว่าไวรัส unhidden นะครับผม ซึ่งไวรัสตัวนี้เนี่ย มันก็ ถามว่าร้ายแรงไหม ถ้ามันเข้าสู่คอมพิวเตอร์ PC แล้ว ก็ถือว่าร้ายแรงนะครับผม ส่วนใหญ่ถามว่าจะติดมาจากไหน ก็คือหนึ่งเลย เราอาจจะโหลดข้อมูลออกมาจากเว็บเว็บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ เซฟมันลงในแฟลชไดรฟ์นะครับผม แล้วมันติดเข้ามาปุ๊บ เบื้องต้นเนี่ย อันดับแรกเลยก็คือมันจะเข้ามาบังโฟลเดอร์ของเราไว้นะครับ นะ แล้วก็นอกจากที่มันจะมาบังโฟลเดอร์ซ่อนโฟลเดอร์ของเราเอาไว้แล้วเนี่ย เมื่อเรานำแฟลชไดรฟ์นะครับที่ติดไวรัสตัวเนี้ย มาเสียบต่อเข้ากับ PC นะครับ ไวรัสตัวเนี้ยจะทำให้ PC ของเราติดไปด้วยนะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกไฟล์ในแฟลชไดรฟ์หรือว่าโฟลเดอร์ในแฟลชไดรฟ์ที่ติดไวรัสตัวนี้อยู่นะครับ แล้ว PC ตัวเนี้ยก็จะกลายเป็นตัว เผยแพร่หรือว่าตัวกระจายออกไปอีกทอดหนึ่งสู่ ไม่ว่าจะเป็นแฟลชไดรฟ์ก็ดี หรือว่าเครื่องมือถือก็ดีที่นำมาเสียบ connect เข้ากับ PC นะครับ มันก็จะเข้าไป ซ่อนไฟล์ซ่อนโฟลเดอร์เอาไว้นะครับทำให้เรามองไม่เห็นแต่ข้อมูลเรายังอยู่ ซึ่งตัวนี้ผมแนะนำนะครับผม ให้ใช้ มันจะเป็นฟรีแวร์ตัวหนึ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวผม ส่งลิงก์มาให้ดาวน์โหลดกันข้างล่างนะครับผมแล้วก็ มัลแวร์ตัวนี้ชื่อว่า unhidden นี่แหละ นะครับ มันก็จะใช้ในชุดคำสั่ง cmd นะครับ เข้าไปช่วยแก้นะครับผม ให้ไฟล์หรือโฟลเดอร์ของเราเนี่ยมองเห็น แล้วก็ จะแสดงนะโฟลเดอร์ที่ติดไวรัสออกมาว่าเป็นตัวไหน แล้วก็เราก็สามารถ delete ออกไป หรือไม่ก็สามารถก๊อปข้อมูลที่ยังไม่เสียออกมาได้ แล้วก็ format นะครับในส่วนที่ติดไวรัสไปนะครับ